สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านนะครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอล เป็นยังไงบ้างครับ จบลงไปแล้วนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เมื่อคืนนี้เป็นคู่สุดท้าย Monday Night ทีมจากลอนดอนนะครับ เรียกว่าถลกหนังจิ้งจอกกันแบบว่าไม่เหลือซากกันเลยทีเดียวนะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมทุบเลสเตอร์ไปแบบไม่เกรงใจแชมป์ เอฟ เอ คัพกับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เลยนะครับ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่สาเหตุมันก็มีนะครับ เพราะว่า เลสเตอร์เนี่ยดันไปโดนไล่ออกในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ เป็นกองหน้าอย่างอายองโซเปเรส ครึ่งหลังก็ต้านทาน เวสต์แฮมไม่อยู่นะครับ แม้ว่า ทางด้านยูริติลมองจะตีไข่แตกได้ แต่ในช่วงท้ายเกมนะครับ ก็โดนทีเด็ดของอันโตนิโอบวกเพิ่มไปอีก สอง ลูก จบด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นั่นทำให้ขุนค้อนเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ครับ อดีตผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันพาทีมขึ้นไปเถลิงถวัลย์บัลลังก์จ่าฝูงแบบหน้าตาเฉยนะครับ โอ้โห นัดแรกเนี่ยเวสต์แฮมบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ก็ถล่มนิวคาสเซิลไป สี่สอง เมื่อคืนนี้เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ เลสเตอร์พลาดโดนไล่ออกเหลือสิบคนก็ถล่มไปอีก สี่หนึ่ง รวมสองนัด เวสต์แฮมยิงไป แปด เสียไป สาม ลูกได้เสียบวก ห้า เท่ากับเชลซีและลิเวอร์พูล แต่ประตูได้ของเวสต์แฮมดีกว่าก็ทำให้ ทีมจากเมืองหลวงทีมนี้ครับ สถาปนาตัวเองเป็นจ่าฝูงในนัดที่สองไปอย่างสง่างาม หลายคนแอบแซวว่านี่ขนาดไม่มีเจสซี่ลินการ์ดนะ <laughs> นี่ขนาดไม่มีเจสซี่ลินการ์ดนะ เอาก็แสดงความดีใจกับเวสต์แฮมด้วย ปีที่แล้วในช่วงท้ายนี่ก็มาขับเคี่ยวลุ้น พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับพวกบิ๊กบิ๊กด้วยนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยก่อนที่จะทนแรงเสียดสีไม่ไหว ก็ทำให้พลาดท่าไปนะครับ แต่เอาละในเมื่อปีนี้ออกสตาร์ทดีก็ไม่แน่ครับ ทีมใหญ่ๆ เจอเวสต์แฮมอาจจะอ้วกแตกก็ได้นะครับ ไปไล่ทวนสกอร์กันหน่อยนะครับ ตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายเมื่อคืนนะครับ ลิเวอร์พูลครับชนะเบอร์นลี่สองประตูต่อศูนย์แอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ นะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซเสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ ลีดส์ยูไนเต็ดเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคืนฟอร์มเก่งถล่มนอริชไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ไบรตันชนะนัดที่สองติดต่อกันนะครับ ชนะวัตฟอร์ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันครับทำเซอร์ไพรส์ครับยันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับวูฟแฮมป์ตัน แพ้คาบ้านต่อสเปอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลแพ้เชลซี ศูนย์ ประตูต่อสอง และเวสต์แฮมนะครับถล่มเลสเตอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เท่ากับสกอร์ที่ผมไล่มาทั้ง สิบ คู่ สิบ สนามนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเพียงแค่ สอง คู่เท่านั้นที่แพ้คาบ้าน และยิงประตูไม่ได้ก็คือวูฟแล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่แพ้ต่อ สเปอร์แล้วก็เชลซีไปนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดแรกเนี่ย ก็มีทีมที่แพ้คาบ้านไม่กี่ทีมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนิวคาสเซิลที่แพ้เวสต์แฮม นอริชที่แพ้ลิเวอร์พูล แล้วก็เบอร์ลี่ที่แพ้ไบรตันนะครับ นอกจากนั้นเจ้าบ้านก็ไม่แพ้เลยนะครับ นัดแรกเจ้าบ้านแพ้สามทีม นัดที่สองเจ้าบ้านแพ้แค่สองทีม เราน่าจะเห็นความแปลกใหม่จากปีที่แล้วก็คือเกมในบ้าน ซึ่งตอนนี้มันมีแฟนบอลเข้ามาชมในสนามทำให้นักเตะที่ ขาดเสียงเชียร์แบบจริงๆจังๆ นอกจากเสียง sound effect แล้วเนี่ย มีความฮึกเหิมมากยิ่งขึ้น ผมว่ามันมีส่วนไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งส่วนนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นด้วยนะครับ ต่างกันกับปีที่แล้วนะครับ ที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยไม่มีแฟนบอลในสนาม หลายๆทีมที่เล่นในบ้านหัวหกก้นขวิดนะครับลิเวอร์พูลเองในช่วงกลางฤดูกาลก็แพ้ในบ้านรวด หกเจ็ด นัดติด จนสุดท้ายแล้วก็กระเสือกกระสนกว่าจะได้ที่สามที่สี่มาครองนะครับ เอาละ จบลงไปก็ต้องบอกว่า ทีมใหญ่มีทั้งที่น่าพอใจแล้วก็ไม่น่าพอใจนะครับ ตัวเต็งตอนนี้ เต็งหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนแมนยูก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับส่วนเชลซีก็ชนะสองแมตช์ลิเวอร์พูลชนะสองแมตช์สเปอร์ก็ชนะสองแมตช์แม้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับส่วนเลสเตอร์ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์หน่อยก็คือเวสต์แฮม กับไบรตันที่ชนะสองนัดรวดเหมือนกันนะครับเพราะนั้นกวาดสายตาไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอะไรที่เราไม่สามารถจะไปคาดเดาได้เลยนะครับเพราะว่าหนทางยังอีกเหลือตั้งสามสิบหกนัด ทำให้ทีมใหญ่ๆหลายทีมที่ จะต้องมีถ้วยลงทำการแข่งขันมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม top four กลุ่ม top six นะครับที่จะต้องไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีกนะครับอันนั้นเดี๋ยว ในวันอังคารไม่ใช่วันอังคาร วันพฤหัสที่ยี่สิบหกสิงหานี้นะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นบ้านเราเป็นต้นไปนะครับจะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยูโรปาลีกลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของข้าน้อยนี่อยู่โถสองนะครับก็ไม่รู้ว่า โถสองนี่ก็มีโอกาส ที่จะเจอแชมป์ ของประเทศนะครับยกเว้นแมนซิตี้คือประเทศเดียวกันแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับที่เหลือก็มีโอกาส เอ่อสเปนใครล่ะสเปนก็เป็นแอตเลติโกมาดริด นะครับอิตาลีก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับส่วน บุนเดสลีกาก็เป็น ไบเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนฝรั่งเศสรู้สึกจะเป็น แรนใช่ไหม แรนหรือลิวที่คว้าแชมป์ไปนะครับก็หักด่านปารีสไป ก็แน่ๆลิเวอร์พูลไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้อยู่ คู่กับปารีสผมไม่แน่ใจนะว่าปารีสอยู่โถไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้ นะครับคร่าวๆประมาณนี้ ส่วน สุดสัปดาห์หน้านะครับก็ต้องมารอลุ้นว่ามีสองคู่บิ๊กแมตช์ ที่อาจจะทำให้ต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับเราเห็นที่ท่าแล้วก็เห็นยุทธวิธีในการเตรียมทีมว่าทีมใหญ่ๆที่เป็นตัวเต็งทั้งหลายเนี่ยพร้อมที่จะกรำศึกหนักในช่วงที่เหลือของฤดูกาลหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมกวาดสายตามองผมต้องยอมรับตามตรงว่าตอนนี้ผมเนี่ยแอบปันใจไปให้กับเชลซี ขึ้นมาเป็นตัวเต็งคู่กับแมนซิตี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ผมพากย์ คู่อาร์เซนอลกับเชลซีนะโอ้โหต้องบอกว่าสิงห์บลูทั้งตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยครบเครื่องจริงๆนะครับครบเครื่องจริงๆส่วนแมนยูเองนะครับเจดอนซานโชก็ ยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้มากนักอาจจะด้วยสภาพความฟิตที่โอเลกุน่าโซชายังไม่ได้ปล่อยผีมาเต็มเม็ดนะครับส่วนฝั่งของซิตี้เองเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่า ถ้าหากไปเจอทีมประเภทอย่างสเปอร์นะครับที่รับลึกรับแน่นและโต้กลับได้ดีเนี่ยแมนซิตี้จะพลาดอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าซิตี้เองถ้าเทียบกับเชลซีเนี่ยข้อเสียของซิตี้ปีนี้คือกองหน้าตัวปิดสกอร์ นะครับกาเบรียลเคซุสริยัตมาเรสราฮีมสเตอร์ลิงพวกนี้ถ้าเมื่อไหร่ฟอร์มหลุดก็จะเป็นเหมือนนัดที่เจอสเปอร์นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เข้าฝักก็จะเป็นเหมือนนัดที่ ยิงนอริชเละเทะนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังว่าเชลซีน่าจะเป็นตัวเต็ง ควบคู่ไปกับแมนซิตี้และแมนยูได้แต่เอาละครับในเมื่อเป็นความคิดเห็นส่วนตัวและบังเอิญว่าผมเนี่ยก็ดันเชียร์ลิเวอร์พูลซะอีกสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับว่า ในความรู้สึกของผมที่มองว่าเชลซีมีความพร้อมไม่น้อยหน้าไปกว่าแมนซิตี้และแมนยูนั้นเมื่อมาเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ตอนห้าทุ่มครึ่งของวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมห้าทุ่มครึ่งที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีเราก็จะมาลุ้นกันไกลๆว่าลิเวอร์พูลที่ก็ต้องยอมรับว่าแม้จะชนะรวดมาเหมือนกันชนะ แบบคลีนชีทมาเหมือนกันยิงได้ห้าลูกเหมือนกันเป๊ะกับเชลซีทุกอย่างนะครับยิงได้ห้าเสียศูนย์ เมื่อมาเจอกันที่บ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ขุมกำลังเชิงลึกของลิเวอร์พูลเป็นรอง เชลซีอยู่หลายขุมนะครับจะสามารถ เอาเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์เนี่ย เบียดเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนเชลซีมาขโมยแต้มที่แอนฟิลด์ซึ่งโอกาสที่จะออกเสมอกันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีไม่ว่าทั้งสองทีมจะมีเกมรุกที่ค่อนข้างคมก็ตามดีไม่ดีลิเวอร์พูลอาจจะพังคาบ้านเอาซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงคู่ห้าทุ่มครึ่งมันก็เป็น อ่ามันก็มีคู่แรกตอนหกโมงครึ่งของวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดที่เป็นการเจอกันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ อาร์เซนอลครับของมิเกลอาร์เตต้าจะยกพลบุกไปเยือน อ่ะไม่รู้ว่ายกพลน่าจะไปเยือนแมนซิตี้นะครับอาร์เซนอลน่าไปเยือนแมนซิตี้ถ้าจำผิดขออภัยแต่ว่าการเจอกันของทั้งสองทีมถ้าดูตามหน้าสื่อตอนนี้ แมนซิตี้ก็เหมือนจะคืนฟอร์มหลังจากที่ถล่มนอริชแต่ถ้าท่านผู้ชมได้ดูนอริชเจอกับลิเวอร์พูล ในวันที่ลิเวอร์พูลก็ครองบอลได้น้อยกว่านอริชซะด้วยซ้ำ นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังชนะนอริชมาได้ก็ไม่แปลกที่แมนซิตี้จะถล่มนอริชมา ห้าศูนย์ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยระดับคุณภาพของแมนซิตี้แต่เมื่อมาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยสิ่งเดียวที่แฟนๆปืนใหญ่แอบคาดหวังก็คือ ความเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นี่แหละครับความเป็นไม้เบื่อไม้เมาที่มิเกลอาร์เตต้าเคยอยู่ ภายใต้ การควบคุมหรือว่าเป็นมือขวาของเป๊ปมาก่อน อาจจะมีทีเด็ด อะไรในการปล่อยแท็กติก ปล่อย สูตรปล่อยหมากอะไรที่จะมาจัดการแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ ซึ่ง อาร์เตต้าเองก็เคยทำสำเร็จนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะให้ผมดูจากฟอร์มของอาร์เซนอลเนี่ย คือมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นแสงสว่าง นะครับ คือบางครั้งเนี่ยทีมที่เล่นแพ้แต่ว่าผลงานมันดี เกมรุกมันสะเดวเพียงแต่ว่ามันยิงไม่ได้อะยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนัดแรกที่แมนซิตี้แพ้สเปอร์น่ะ คือบุกเยอะแต่ยิงไม่ได้เองก็โดนสวนมาก็หงายท้องไป แต่กับอาร์เซนอลมันไม่ใช่ครับ ยิ่งเจอกับเชลซีเกรดบอลระดับเดียวกันเนี่ย แล้วเป็นดาร์บี้แมตช์ของกรุงลอนดอนด้วยเนี่ย ไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลยครับ ผมพากย์ภาษาอีสานไปเนี่ยจนแทบจะพากย์เป็นภาษาเขมรนะครับคือ ฟอร์มมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ซึ่งโอ้ก็ปวดใจแทนแทนเอ่อปวดใจแทนแฟนปืนโตเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแมนซิตี้ จะสามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่องแล้วก็กดดันนะครับ พวกลิเวอร์พูลเชลซีได้หรือเปล่า เพราะถ้าแมนซิ ถล่มอาร์เซนอลได้แน่นอนแล้วครับ แต้มจะมี หก แต้มเท่ากับเชลซีและลิเวอร์พูลทันที เพราะ ลิเวอร์พูลกับเชลซีก็ต้องไปตัดแต้มกันเองตอนห้าทุ่มครึ่งวันเดียวกัน เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าเกมสุดสัปดาห์หน้าเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงปีศาจแดงนะครับ พลาดเสมอในนัดล่าสุดจะกลับคืนฟอร์มได้หรือไม่เป็นเรื่องที่แฟนลูกหนังจะต้องติดตามไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มาสรุปสกอร์แล้วก็พูดคุย เรื่องราวที่เราจะต้องติดตามในแวดวงกีฬาฟุตบอลไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ด้วยนะครับ ช่วงนี้พากย์เสียงสดเป็นภาษาอีสานนะจ๊ะนะจ๊ะก็คละๆกันไปนะครับ อีสานบ้างไทยบ้าง นะครับ แต่ภาษาอื่นอยากจะพูดเหมือนกันแต่พูดไม่ได้เอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละนะครับบ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีครับ